สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกับเกม Three Crazy Piggy ค่ะ วันนี้จะมาเล่นเกมน้องหมูสามตัวกัน เฮ้ย ภาพน่ารักจังเหมือนนิทานเลย เอาล่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ข้างในเป็นยังไง ไป
It's time for something exciting.
อ่า วันนี้เราจะมาเล่นด้วยทุนเราห้าร้อยนะคะ เราจะเล่น spin รอบละสามสิบก็พอ อืม ไป เอ้ย Scatter หรอ ได้ตัวเราจะได้ spin ฟรีปะเนี่ย
Try
เออ บางเกมมันจะต้อง scatter สี่ บางเกมจะต้อง scatter สามนะคะ ดูดีนะ อย่างน้อง Three Piggy เนี่ย หมูสามตัวเนี่ย ก็จะใช้สามอัน เราก็จะได้ spin ฟรีสิบครั้ง โอเคปะ ให้น้อง spin ไปเรื่อยๆเลย ถ้าเราได้ spin scatter ในเนี้ย ใน spin ฟรีเพิ่มอะ เราก็จะได้ spin ฟรีเพิ่มจากเก้าเป็นสิบปะใช่ไหมอ่ะ อันนี้เพิ่งเคยเล่นเกมนี้เหมือนกันค่ะ นี่ไง เราก็จะได้บวกเพิ่มอีกสิบเลย โอเค ตอนนี้เรามีสิบแปดรอบแล้ว เดี๋ยวนะ
Hey, Wolfie!
ไป ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อย
If you can. Yes, we did it!
ๆ ว้าว เปิดมาก็แจ็คพอตเลย big win big win โอเคค่ะ ได้มาเก้าร้อย ไปต่อ ไปต่อ อ่า เหลืออีกสิบเจ็ดครั้งเนาะ อืม ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ น้องจะ เฮ้ย ได้อีกตัวหนึ่งเราจะได้ spin เพิ่มอีกสิบเลยนะ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวเดียว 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 อ๋อ เสียดายอะ ไม่เป็นไรค่ะ เหลือสิบสี่ครั้ง
Want. Not by the hair of your chinny chin chin.
อืม มาต่อไปต่อ อีกตัวหนึ่ง ได้ปะไอ้ไม่ได้อ่ะ เสียใจ เดี๋ยวนะ ลุ้น มีลุ้นนะเนี่ย มีลุ้น มีลุ้น วันมอ วันมอ ไป แย่จัง โอเค ไปกันต่อค่ะ เหลืออีกสิบสองครั้ง
Yes! He did it!
ได้มาเท่าไหร่อ่ะ mega win เลยเหรอ ว้าว น้องหมูจะให้โชคเราปะเนี่ย <laughs> ไปค่ะ โอเค เหลืออีกสิบสอง เหลืออีกสิบเอ็ด ไปเรื่อยๆ ไปยาวๆ
Hey, Wolfie! Catch us if you can.
ไปยาวๆ
Huff and puff all you want.
เฮ้ย
Yes, we did it!
ได้อีกแล้วค่ะ แจ็คพอตอีกแล้ว โอ้ยตื่นเต้นอะ อยากไปเบิกตังค์ออกแล้วเนี่ย อยากไปเบิกออกแล้วเนี่ย โอเค อืม เราจะได้ spin ฟรีเพิ่มกันไหมเนี่ย เผื่อได้ต่อเผื่อได้ต่อเนาะ ไปอีก ไปอีก ให้หมาป่ามาหนึ่ง ตัว
Catch us if you can. Not by the hair of your chinny chin chin.
เผื่อมีลุ้นนะเนี่ยเผื่อมีลุ้น เฮ้ย มันมอค่ะ อีกอันนึง อันนึง อันนึง เฮ้ย เดี๋ยวนะยังไม่หมดด้วย สี่อัน ถ้าเราได้อีกอันนึงอะ ได้เพิ่มอีกสิบสอง <laughs> ก็ spin ฟรียาวๆเลย ไปเลย ไปเลย ไปกันต่อ ไปกันต่อ เราได้ spin ฟรี เราได้ spin ฟรีมาสี่สิบครั้งแล้วนะเนี่ย
Not by the hair of your chinny chin chin.
ถือว่าคุ้ม ถือว่าคุ้ม รอบนี้ถือว่าคุ้ม เฮ้ย อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งปะ อีกอันหนึ่งปะเนี่ย ขออีกอันหนึ่ง ขออีกอันหนึ่ง ขอได้ spin ฟรีอีกอันหนึ่ง อ่า เรียบร้อยค่ะ โอเค ได้สิบครั้ง ถ้าได้สามมันจะเพิ่มมาสิบ แต่ถ้าได้สี่รอบเมื่อกี้เราได้เพิ่มมาสิบสอง โอเคนะ ถือว่าโอเคอยู่แล้ว ได้ครั้งที่สี่แล้วเนี่ย
Hey, Wolfie! Catch us if you can.
อ่า
Huff and puff all you want.
เหลือที่สิบครั้ง ก็คือคลิปนี้ ก็คือแบบยาวๆ
Not by the hair of your chinny chin chin.
เลย ไปเลย ไปเลย
Oh, fancy. Yes! We did it!
ได้ big win อีกแล้วอ่ะ ตอนนี้คนเราได้เท่าไหร่แล้วอะ หกพันแล้วอ่ะ ขออีกอัน จะได้อีกอันจริงไหม เฮ้ย เดี๋ยวนะ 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 คือ คือได้สิบครั้งแล้วอะ คือแบบ ที่สิบห้า เราได้ห้าครั้งแล้วค่ะ เราได้ free spin ฟรีไปห้าสิบครั้งแล้วอะ ที่นั่งนับอะ ใช่ไหม หรือนับผิดนะ มองได้นะ คือ เฮ้ย งง เพิ่งเคยได้บ่อยและเยอะขนาดนี้อะไรเนี่ย
Not by the hair of your chinny chin chin.
น้อ ง น้องหมูให้โชคปะคะ ทุกคนอย่าลืมมาลองเล่นกันนะ เพื่อจะได้ scatter แบบหมุนฟรี spin ฟรีเยอะกว่านี้
Chinny chin chin.
โห
Puff all you want.
โห ก็คือจบนี้ก็ชิล ไม่ต้อง spin แล้วค่ะ คือแค่ spin ฟรีนี้เราก็ได้ เราก็ได้กลับมาคืนเยอะมาก ไม่ใช่กลับมาคืนสิ เราก็ได้ เราก็ได้กำไรกลับมาเยอะมาก แค่นี้ก็ได้เยอะแล้วว่า
Wolfie! Yes, we did it!
เอ้ย big win big win อีกแล้ว โอเคเหลืออีกสิบหกครั้ง ไป เฮ้ย จะได้อีกปะเนี่ย โอเค ถ้าได้อีกตกใจนะ ถ้าได้ ถ้าได้อีกครั้งเนี่ย โอเค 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 ตกใจ คือใช้แต้มบุญหมดไปแล้วอะ ไปกันต่อ เดี๋ยวนะ ขอร้อง อีกแล้วค่ะทุกคน ได้อีกอันปะ ถ้าได้อีกอันเราก็จะได้เพิ่มอีกสิบสอง แต่ถ้า ถ้าได้สามมันจะเป็นสิบ โอเค ได้เพิ่มอีกสิบ แล้วสปินฟรีหกสิบครั้งอะ งงมากอะไรครับเนี่ย คือตอนนี้งงมาก คือแบบ อะไรอะ หลุดเรทหรือยังไง หรือโชคดีหรืออะไรหรือยังไง คือไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน เดี๋ยวนะ รัวไปปะ คือยังไง คือแจกหรือยังไง หรืออะไรยังไง อีกอันนึงปะเนี่ย โอเคค่ะ คือมัน มันได้เยอะจนแปลกใจอะ <laughs> อ๋อ โอเค เรายังเป็นคนธรรมดาอยู่เนาะ เรายังไม่ใช่คนที่มีโชคขนาดนั้น <laughs> ไหนดูซิ ไหนดูซิ ต่อ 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 เหลืออีกสิบเจ็ดครั้ง คลิปนี้คือไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ คือจะมาเล่น จะมาสปินเล่นให้ดู คือสรุปคือเราได้ scatter ฟรีไป หกสิบ หรือ เจ็ดสิบอะ นั่งหมุนฟรีไปเลยอะ ลงทุนทุนห้าร้อยอะ คือดูไล่ซ้ายล่างเนี่ยนะคะ ที่ทุนที่เราได้ทั้งหมดตอนนี้ คืองง งงมาก อะไรกันเนี่ย ทุกคนต้องลองมาเล่นดูนะคะ เพื่อจะโชคดีแบบนี้ หรือยังไงก็ไม่รู้ว่าทำไมช่วงนี้มันแปลกๆ งง งงมาก ต้องมาลองค่ะ โอเค ทวิน เหลือเก้าครั้งค่ะ แปด เจ็ด โอเค หก คือตอนนี้ก็จะนั่งรอน้องหมุนให้จบ คลิปนี้ไม่มีอะไรนะคะ ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อจริงๆ อยาก อยากจะมาลองเล่นอย่างอื่นให้ดูแต่ว่า คลิปนี้คือจู่ๆเราก็ได้ scatter ฟรี แล้วก็ spin ฟรีไป หกสิบถึงเจ็ดสิบ ครั้งอะ การเร่ง speed ภาพนิดนึงค่ะ เพื่อจะได้ไม่น่าเบื่อ ลิงก์ช่องทางต่างๆอยู่ที่ปักหมุดของช่องเรานะคะ สามารถคลิกคลิกเข้าไปดูได้ ใครสนใจมาเล่นกับเรานะ ลองมาดู ลองมาดู
The hair of your chinny chin chin.
อายุต่ำกว่า สิบแปด คนได้รับคำแนะนำนะคะ ไหน ครบละ
Look at that.
โอเคละ three spin ละ
By the hair of your chinny chin chin.
โอเคค่ะ เรามาดู เดี๋ยวเรามารวมยอดทั้งหมดว่าเราได้เท่าไหร่ หกสิบสอง เนี่ย เราได้ตั้งหกสิบสองเนี่ย คืองงมาก ได้ spin ฟรีหกสิบสอง โอเคค่ะ งั้นเราจะจบคลิปกันที่ตรงนี้ดีกว่า เพราะเราได้ spin ฟรีแล้ว คือเราได้ทุนกลับมาคืนเยอะมากเลย เรารีบไปเบิกออกดีกว่า แล้วอย่าลืมมาเล่นกับเรานะคะ แล้วก็อีกครั้งนะคะ ลิงก์อยู่ที่คลิปปักหมุดที่ช่องของเรา อย่าลืมคลิกเข้ามาเล่นกับพวกเรา อย่าลืมกดติดตาม subscribe แล้วรอชมคลิปใหม่ๆของเราได้นะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยเล่นกับเราด้วยค่ะ บ๊ายบาย